ให้ได้รับความเดือดร้อน เป็นอุปสรรคต่อการใช้รถใช้ถนน ซึ่งจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ สูงขึ้น ในการป้องกันการเกิดไฟป่านั้น วิธีหนึ่ง
ดอยตุงนี้นะครับทำขึ้นดอยตุงนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีที่ ของทัพภาคที่ 3ครับ ได้ส่งหน่วยประชาสัมพันธ์ของกองทัพภาคที่ 3เป็นหน่วยประชาเชื้อโรคนะครับ ก็ไปใส่ใหม่มันก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมมีประโยชน์อย่างนะครับ อันนี้การใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาตรการในอย่างหนึ่งขอให้ท่านฟังอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเสียงจากชุดประชาสัมพันธ์ ที่ 32กองทัพภาคที่ 3นะครับ แล้วก็มี ชุดปฏิบัติการจิตวิทยา ชุดปฏิบัติการ กิจการพลเรือนที่ 310 นะครับ แล้วก็มีกองร้อยทหารม้าที่ 4 นะครับบก.ควบคุม 2หน่วยเฉพาะกิจทหารม้าที่ 3 นะครับ ได้มาประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับ เสริมสร้างการรับรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องในเรื่องของการ ป้องกันมาตรการป้องกันโควิดนะครับในถิ่น ที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ มาตรการก็มีไม่กี่อย่างครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย รักษามาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 นะครับ โดยการ สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับสวมแมสแล้วก็ มาตรการต่อไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆก็คือ ทุก 20 วินาทีทุก30 นาทีนะครับ ชั่วโมงเนาะล้างทีหนึ่งหรือท่านหยิบจับอะไรในที่สาธารณะ ก็ขอให้ ท่านเนี่ยล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือด้วยน้ำสบู่นะครับ7 ขั้นตอนนะครับเราหวังว่าอสกรหรืออสม ทางท่านเนี่ยได้ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วบางส่วนนะครับ มาตรการต่อไปก็คือขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเวลามาจับจ่ายซื้อของก็ขอให้เว้นระยะห่างทางสังคมหน่อยนะครับก็เอาสัก เมตรถึง 2 เมตรนะครับ อยู่ห่างๆกัน อยู่อย่างห่วงและก็ห่างๆกันด้วยนะครับ มาตรการต่อไปก็ ท่านพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าไปห้างร้าน ต่างๆ ก็ขอให้ ปฏิบัติตาม มาตรการด้วยคือมีการสแกน QR code ไทยชนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านผาแตกหมู่ 10ที่เคารพทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินนี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะครับของ ชุดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับรณรงค์เรื่องไฟป่าหมอกควันไฟป่านะครับ ก็มี มาจากนะครับเจ้าที่ก็มาจาก กองบังคับการควบคุมที่2นะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่3210นะครับ ชุดชปกร310นะครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการจิตวิทยา302ครับต่อไปก็จะเจ้าหน้าที่นะครับประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับไฟป่าหมอกควันนะครับก็จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการรณรงค์การเผาป่าแผ้วถางป่าครับก็จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการประชาสัมพันธ์ต่อไปครับขอบคุณครับ